ต้นฉบับคลิปจากอูมาคุเรชิ ให้เสียงพากย์ไทยโดยกวนโดครับผม
เอ้ยเจอแล้วไอ้พวกถูหัวส้วมตาย
เฮ้ยไอ้พวกกล้องตาย
เฮ้ย ย่า
แกทำลายเพื่อนฉันให้อภัยไม่ได้
ก็มาดิครับอาชืบสมัยละเลยดังคิก
เขาผิดอะไรเนี่ย
เป็นไงบ้าง
ร่างไม่ได้อีกแล้ว
ฝีมือแค่นี้ให้หนึ่งต่อสิบยังไม่กลัวเลย
แล้วถ้าหนึ่งต่อร้อยล่ะ
ไงนะ แม่เจ้าแม่งมาเป็นร้อย โอ้โหไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฝีมือกำลังเสริมงานละไม่สิเป็นไปไม่ได้เรายังไม่ได้เรียกกำลังเสริมเลยนี่นะงั้นฝีมือใครกัน นั่นมันเล็บตีนดูคุ้นๆหรือว่า
ไอ้เชี่ยมนุษย์ต่างดาวทั้งไอ้หัวถอนส้วมทั้งไอ้หัวกล้องกูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ใส่หัวไปถ้ามึงคิดจะมาตีกับมันโลกพูดไม่ฟังสงสัยต้องตบไปหัวเทมเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยยิงโดนหัวนมกูอีกเฮ้ยบังอาจมากยิงหัวนมกูแล้วมึงใคร
ไปแค่แย่อยากเดินหน้าคิดว่ากูกลัวเหรอวะกูขุด อาร์ พี จี มาพวกมึงโดยเฉพาะเลย
เออเนี่ยกูแย่มึงขิดแน่ไอ้หัวถอดส้วมเฮ้ยกอซิล่าเค้ง
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมึงไปจบเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ากูยังมองไม่จบเลย
เฮ้ยดับสนิทขิดด้วยฝ่าตีน
เฮ้ย friend เจ้าถิ่นโลกมาแล้วรีบไปถ่ายหนังเร็วเข้า
ฮะถ่ายหนังเรื่องอะไรอะ
ใหญ่ฟาดใหญ่แย่ปะทะหัวส้วมตรงนู้น
เงยพันธมิตรหัวส้วมอย่าเพิ่งตายนะคนกูมาช่วยแล้ว
อาลาซีนเด็ดกำลังมาผู้ชมกำลังรออยู่รีบไปถ่ายวิดีโอเร็วเข้า
นี่ได้เลยงานพิธีกรที่ของถนัดมุมซ้ายนะครับจะเป็นเอเลี่ยนหัวส้มหน้ายักษ์และมุมขวาได้แก่เจ้าถิ่นของโลกก็อดซิลล่าใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่นะ
มันจบแล้วไอ้แย่จิตหมาไก่พันโลกเป็นของพวกเราไอ้ปากหมาด่ากูแย่มึงเตรียมตัวขิดแน่แล้วไงว่าแย่ก็คือแย่อยู่ในค่ำนั่นแหละ
เฮ้ยเรียกกูแย่สองรอบแล้วนะมึงไอ้โถส้วมมึงต้องโดนก็อดซิลล่า นี่อย่าคิดว่าได้ทำตามใจไปมากวันนี้เลยไอ้พวกหัวโถส้วมบุกถิ่นใครไม่บุกกล้าบุกถิ่นดาวโลกมึงโดนสัตว์ประหลาดดาวโลกกระทืบแน่